รีวิวรถ1นาทีวันนี้ขอเสนอ Toyota Vigo 2.7 เบนซิน VVTi นะครับ คันนี้เป็นตัว Smart Cab ปี 2012 ครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก Pro Drive ขอบ 18 จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มี Max Liner พร้อม ราคาเพียง 279,000 บาทนะฮะ ผ่อนประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นเองครับ เงินเดือนประมาณ 10,000 บาท สามารถซื้อได้เลยนะครับคันนี้ อย่าคิดว่าซื้อไม่ได้นะครับคุณคุยกันก่อน ทางร้านนี้สู้ทุกคันดันทุกเคสครับ ห้องเครื่องสวย เครื่องนิ่ง ๆ เลยครับ ไม่มีสะดุด ล้อโปรไดตัวนี้สวยงามมากนะครับ ภายในตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสลับหนังสีเทานะครับ กระจกไฟฟ้า สวยครับผม เลขมาอยู่ประมาณแสน